สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 20 สิงหาคม 2567 จ้า เข้าโคกเข้าป่าพี่น้องสี่คนค่ะ มารอลุ้นรอชมนำกันเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นแบบว่า เอาฮ้อนๆ ฝนบ่ตก คือฝนสิตกนี่ล่ะ ช่วงบ่ายๆ เพิ่นก็เลยพากันมาย่างเลาะเข้าโคกเข้าป่าคือเก่า ไปรอลุ้นรอชมนำกันเด้อพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิหมานหรือบ่หมาน มานำกันสี่คนมื้อนี้เป็นเด็กเทพเขาอยากลองเบิ่งมาเก็บเห็ด เห็นแต่เอื้อยเก็บเขาอยากเก็บมานะ ก็เลยสิพาเขามา ไปนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้มื้อนี้ ว้าที่โทพี่
นี่
ผู้ พี่ ผู้ลูกพี่ลี่อยู่พี่
นี่แหละครับ
พี่ พี่อ้อมเลยพี่
นั่นแหละเขาพอเป็นพ่น
นี่เห็นนะ นี่ ป๊าด จะสักอันขามันเด้อ พี่ฝน พี่เห็นบ่ จุลูอยู่พี่ เออ ตัดขามันแล้ว พี่ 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 พี่ดิ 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 พี่ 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 อยู่ขี้ดินพี่ พี่ พี่ อยู่ในจุ่มๆ พี่ นี่เด้อ
กำลังสิเกิด
กำลังสิพ่นขึ้นจุลู
ลุก ลุก นี่เจ้าเคลียร์มายังนี่ไหม
โอ้ย พี่ พี่ ป้า ข่อยทับมาหมดเลยตัวนี้
นี่เด้หัวมัน
พี่ แม่นบ่
อ้าว เก็บเอานี่
โอ้ย เบิ่งเนี่ย ไอ้น้อยตัดขาไปหมดเลย
เก็บใส่ตา คนนั่งก็
พี่ พี่ ไอ้น้อย พี่ พี่ ฮะ พี่ พี่
ฮะ
จิ้ม จิ้มลงต่ำๆ
มันร้อนออกแล้วนะ
เขาก็บ่ไปกินขามันดอก
บ่ ลูบขามันเลย
พี่แม่ พี่แม่
ไหน
พี่แม่ พี่ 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 พี่
โอ้ พี่ บ่จงไว้ติ
เดี๋ยว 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 จงไว้เฮ็ดหยัง บ่จงดอกพุ้นน่ะ เห็นแล้วเอาให้มันหมด พี่เห็นบ่ พี่เห็นบ่
นี่เด้ลูกมัน
พี่เห็นบ่ แม่นหมดเลยพี่ เพีย เพีย เออ ติ
เก็บเอาหั่น
ปาด น้องข่อย น้องข่อยไปทางใดบุ มันขวมโคกขวมดงไปทางใดบุ พี่
มันเป็น
โอ้ย พุ้นน่ะ ดู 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 ฝน ฝน เบิ่ง เบิ่ง นี่
นี่ นี่ นี่ นี่
เออ พุ้นน่ะ เห็นบ่
หากใหม่
อยู่ใน
มันเป็นโพรง
เออ มันเป็นโพรง เป็นโพรงอยู่ข้างล่าง
ดินมันเผาะ
ป๊าด เจ้า เบิ่ง จะเบิ่งดอกนี่ เบิ่ง อยู่ใต้ขี้ดิน พุ้นน่ะ
มันอยู่เป็นแปดนี่นะ
เนี่ย มันอยู่โคกเดียวนี่พุ้นน่ะ พี่ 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 พี่
มันอยู่ใต้ขี้ดิน
พี่ ไอ้น้อย ไอ้มีดมา หนึ่งเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ จิ้ม จิ้มลงทางสุ เออ โอ้ย หักหมด พ่อใหญ่อันนี้
เจ้าหักคอมันแล้วเนาะ
เบิ่งแน่ ตา ดอกบักงามเลย เห็ดปวก บ่มีหมู่นำติ
อันนี้มันเห็ดปวก ปวกเกิดบ่มีคนคบ
เออ มันเป็นเห็ดปวกอัน เห็ดปวกบ่มีคนคบ <laughs> เห็ดปวกบ่มีคนคบ เห็ดปวกดอกเดียวเขาเอิ้น เห็ดข้าวแป้ง เห็ดดิน เห็ดข้าวแป้ง เข้ามาค่ำๆ บ่คิดว่าสิได้เด้ มานำกันสี่คนพี่น้อง บ่ได้มาพ้อจุ่มนี่เนาะ บ่ได้เฮ้ย บ่ได้ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ มันฝนบ่ตกมันคือดอกใหญ่แท้ฮึ อันนี้ก็เห็ดไข่สองดอก ดอกใหญ่เลย พุ้น แต่ว่าน้องข่อยไปอยู่ทางใดบ่ ไป ไปบ้านบัดนี้